สวัสดีครับผม
ที่เหม็นๆน่ะบ่แม่นอยากไอ้คนเฮ็ดปลาส่ง
พบพ้อกับ FC พลังเงียบเราครับวันนี้ครับ
เกลือบ่ถุง
วันอาทิตย์ครับพี่น้อง เป็นวันอาทิตย์ที่ร้อนครับอีหลีพี่น้อง
ปลาส่งกินแหม
โอ้ยแดดร้อนครับร้อนเนี่ย
สองมือนี่พี่
นนทบุรีนะพี่น้องร้อนตับแตกเลยครับ
อยากว่าเป็น
อยู่ซื่อนี่เหงื่อฟดออกเลยพี่น้อง
บัดนี้มัดจนว่า
นั่งอยู่ซื่อเหงื่อฟดออก
เป็นเพราะว่ามันบ่ได้ใส่เม็ดเกลือบ้านเฮาแหม่บอย
ร้อนครับร้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันบ่
อย่าตากแดดเด้อครับ เดี๋ยวตากแดดเดี๋ยว heat stroke เด้อพี่น้องช่วงนี้
ศิลปะ
อย่าเพิ่งออกแดดครับอย่าตากแดดอย่าทำงานกลางแจ้งอย่าอยู่กลางแจ้งพี่น้อง เดี๋ยว heat stroke ได้ครับ เดี๋ยวเป็นโรคลมแดดครับพี่น้อง heat stroke มันร้อนครับอีหลีครับพี่น้อง40องศามีละ เป็นจังไดครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ น้องอุ๋งอิ๋ง
ไปแล้วบ่โอ้มีไปนั่งบ่
กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ทางบุรีรัมย์ครับพี่น้อง
เขามีพ่อไอ้ที่แท่งบอกอะไร
คนเต็มครับอาญะคือเก่าครับพี่น้อง
เก่งแล้ว
น้องอิงใส่ไมค์หูนี่ผมว่ารู้สึกว่าเสียงใสเด้อพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าเสียงใส เสียงดี โอ้ไมค์ตัวละ120,000เนาะพี่น้อง รู้สึกว่าเสียงนี่เสียงม่วนอยู่เด้อพี่น้องไมค์ตัวนี้ เสียงม่วนก็ไม่ถืออยู่ครับ ไมค์หูนี่ ตัวละ120,000เนาะพี่น้องบ่ม่วนจังได
เอานี่ไม้ไม่ลืมเด้
มันดูดเสียงดีนะเจ้าว่า ตัวละ120,000รู้สึกว่าเสียงม่วนครับใส่ไมค์ตัวนี้ตั้งแต่ละครเวทีแล้วพี่น้อง ต่อเนื่องมา
เออมันขายของ
ฮอดเมื่อคืนนี่
ออกกำลังกาย
รู้สึกว่าเสียงดีครับใส่ไมค์ตัวนี้น้องอิง ก็เป็นไมค์ของน้องอิงแหละครับที่บอสโจซื้อให้
ไอ้คนไปย้อนไปเฮ็ดเวียกอยู่ใน
ราคา120,000พี่น้อง
กลับมาก็เฮ็ดมือนี่ละตาย เลือกเอาเลือกเอา
เป็นยังไงครับพี่น้อง ทีเซอร์ผาชนะไดใจดำครับ ของพ่อกรรชัยวิไลศิลป์พี่น้องบอกแล้วอย่ารอเล่นครับ FC พลังเงียบพลังมดพลังมืดครับพี่น้อง16มาแรงครับแฮชแท็ก16มาแรงใน YouTube ประเทศไทยครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ พ่อกรรชัยเพิ่นเป็นพ่อฮักน้องหญิงเพิ่นจริงใจกับน้องหญิง เพราะฉะนั้น FC พลังเงียบดันเต็มที่ครับ เชียร์เต็มที่ซอยเต็มที่ครับพี่น้อง ในเมื่อพ่อกรรชัยเพิ่นจริงใจแล้วก็ ดันอีหลาทุกทาง ทั้งการฝึกการร้องการรำ ซอยอีหลาตั้งแต่มื้อแรกที่เขาวงสาวน้อยมา
เต็มเลยที่ชีวิต
เพราะฉะนั้น
ยายแหม่ม
FC พลังเงียบ
เต้นให้พ่อลูก
ก็ต้องซอยยายไล่คือกันครับพี่น้องก็ต้องซอยพ่อกรรชัยกันครับ นี่ขนาดแค่ทีเซอร์ได้พี่น้องเห็นบ่ ขนาดทีเซอร์ยังติดมาแรงแฮชแท็กมาแรง16มาแรงแล้วพี่น้องคิดเบิ่งแล้วครับเพลงอันเพลงจริงออกมาครับ วันที่16ครับอันเพลงจริงวันที่16ออกมาอีกปานใดครับพี่น้องเนาะ1มาแรงแน่นอนครับ บอกเพิ่นซื้อทองไว้เลยครับ ถ้า1มาแรงทอง3บาทเพิ่นว่า
บ่าย 2
2มาแรงกับ3มาแรง
จะทำให้เสร็จอีกสองตัว
50 สตางค์ บอกว่าซื้อทองไปเลยครับ บอกว่าซื้อทองไว้ให้ลูกสาวไปเลย ได้แน่นอน100%ครับพี่น้องเห็นแตะเงินบ่ครับพี่น้องขนาดทีเซอร์แต่ผมว่าเพลงม่วนอยู่เดะครับ มาแรงนี่ก็ต้องเพลงก็ต้องม่วนพร้อมเด้พี่น้อง <laughs> นี่ก็เพลงม่วนอยู่ครับขนาดฟังส่ำนี้ยังรู้ว่าม่วนแล้วพี่น้อง เป็นแนวอึ้งบ่ครับพี่น้อง อึ้งกินกี้ครับ แฮชแท็ก16มาแรงใน YouTube เสยขนาดทีเซอร์ แล้วก็เพลงเพิ่นดีพร้อมดนตรีเพิ่นก็ม่วนครับ เพลงเพิ่นก็ม่วนนำ ก็เลยประกอบกันนะพี่น้อง เฮาชาว FC พลังเงียบพลังมืดพลังหมดครับ26มีนาคมนี้เอาให้ติดหนึ่งมาแรงให้ได้ครับ นี่ขนาดทีเซอร์นี่ผมก็เบิ่งหลายรอบพี่น้องขนาดทีเซอร์ยังดันครับ ขนาดทีเซอร์ยังดันให้เพิ่นครับ มื้อนี้ก็หลายรอบไปเลยครับ เพราะว่าทีเซอร์บ่ยาวหรอกพี่น้องเฮาฟังได้ หลายรอบแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว บ่กี่วินะทีเซอร์ นะครับ FC พลังเงียบเฮาวางได้ครับพี่น้อง ขอเสียงเลยครับ เต็มที่บ่พี่น้อง ทางผม FC พลังเงียบทางผมทางโรงงานผมก็ดันเต็มที่เลยครับ วันที่26เป็นวันอังคารพอดีพี่น้อง เฮาดันเพลงพอการใช้ติดหนึ่งมาแรงซะก่อนเฮาจังไปเบิ่งบอลพี่น้องไทยกับเกาหลี วันที่26นี่ครับ ช่วง3โมงเช้า9นาฬิกานี่ ช่องสาวน้อยลำเพิ่นอีดีเรคคอร์ดให้เฮาดันเต็มที่ซะก่อน ก่อนบอลสิเตะนี่ให้ หนึ่งมาแรงซะก่อนพี่น้องเฮาจังไปเบิ่งบอล พอหนึ่งมาแรงเฮาสบายใจแล้วเฮาก็ไปเบิ่งบอลได้พี่น้องไปเชียร์ทีมชาติไทยได้ครับ ก่อนบอลเตะนี่เฮาต้องเอาหนึ่งมาแรงซะก่อนซอยกัน คนละ30แชร์40แชร์พี่น้อง นี่นะครับเป็นจังไดครับ อย่าล้อเล่นกับ FC อุ๋งอิ๋งครับ อย่าล้อเล่นกับ FC พลังเงียบพี่น้อง บอกแล้ว นี่แค่ทีเซอร์ครับ ยังติดมาแรงตอนนี้แฮชแท็ก16มาแรงพี่น้อง ขีดทะยานสู่แสนแสนวิวเลยครับ กี่แสนวิวเลยพี่น้อง ขนาดทีเซอร์ซื่อๆ นี่เมืองเลยนี่ตอนนี้97,000พี่น้องหลังบ้านน่ะก็แสนวิวแล้วล่ะ อันนี้นะช่องมัน997,000พี่น้อง97,000หลังช่องก็แสนวิวแล้วล่ะครับ14,000ถูกใจครับ เกือบ 2,000 คอมเมนต์พี่น้อง คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ครับพี่น้อง เตรียมทองไว้ให้ลูกสาวโลดว่าซั่นเอาทองแท่งเด้อ สร้อยแหวนลูกสาวบ่มีหม่องใส่แล้วจ้าว่าซั่นเขาเจ้าว่าเจ้าคอมเมนต์มา ซุ่มข่อยสิเฮ็ดเพื่อลูกสาวได้ฟังเพลงม่วนๆเบิ่ง MV งามๆตาฮักนำเพิ่นว่า เตรียมทองไว้ลูกสาวเลยครับพ่อกรรชัยคอมเมนต์นะครับเนาะ เจ้าให้ใจลูกสาวได้พวกเราชาว FC ก็ลุยเต็มที่เพิ่นว่าแม่นอยู่ครับในความคอมเมนต์นี้ว่าครับ เสียทองให้ลูกสาวเนี่ยยายไล่เอ๋ย ท้าใครไม่ท้ามาท้าลูกสาวแห่งชาติเตรียมไว้เลยทอง3 บาท แน่นอนพี่น้องจังได๋ก็เสียอยู่แล้วครับสนับสนุนทุกคนในองค์กรสาวน้อยครับ พ่อกรรชัยฮักลูกสาวไทเฮาแบบจริงใจ ทุกการกระทำเจ้าติดแท้หนึ่งมาแรงเตรียมรางวัลให้ลูกสาวได้เลย คนคิดดีทำดีย่อมได้ดีแน่นอนแม่นครับเห็นด้วยครับพี่น้อง เพลงม่วนวิวก็สวยๆรอดันอยู่เด้อครับ FC อิสราเอลป้วนแล้ว อิสราเอลครับพี่น้องช่วงนี้ก็ บ่มีสงครามแล้วครับอิสราเอลครับ สุขๆหวานๆเด้อ ทางอิสราเอล ลำๆรวยๆเด้อครับขอให้ปลอดภัยทำงาน พวกเฮาคนฮักอีหล่าเตรียมพร้อมแล้วที่จะดันเพลงของพ่อฮักอีหล่านี่ครับ พ่อกรรชัยจะไปซื้อทองเตรียมไว้เลย2 บาท มันคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ยังหลายขนาดนี้สิ ขนาดทีเซอร์เสียงมวลภาพร่วมสุดยอด MV สุดยอดสุดใจทั่วไทยทั่วโลกสรุปเพลงพ่อกรรชัยต้องมาแรงครับ โทรศัพท์3คอมอีก1เครื่องพร้อมแล้ว26นี้บ่ต้องนอนกันละ ดันให้ติดหนึ่งมาแรงก่อนเด้อพี่น้องจังไปเมืองบอลไทยกับเกาหลีครับ26นี่ ว้าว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 ไม่เคยฟังพ่อกรรชัยร้องเพลงมาก่อนไม่คิดว่าจะร้องดีขนาดนี้ ต้องออกซิงเกิลบ่อยๆแล้วพ่อแค่ฟังตัวอย่างครั้งแรกก็ติดหูเลยครับ เสียงร้องทำนองจังหวะดนตรีลงตัวมากปังๆครับแม่นครับเพลงของจองดีนะพี่น้อง เพราะมากพ่อพร้อมปั่นพร้อมแชร์พ่อเตรียมทองไว้ลูกสาวเลยเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันพี่น้อง เตรียมเสียทองไว้เลยสื่อลายงามๆครับ พร้อมเสมอรอดันรอแชร์ครับ กับเพลงผาชนะได ของพ่อกรรชัย ในเมื่อหายใจ มากก็เอาใจไปครับพ่อกรรชัยรอดันเต็มที่เท่าที่จะทำได้ครับ คอมเมนต์ไลน์ สุดๆไปเลยจะอดใจบ่ไหวแล้วม่วนคักอยากฟังอยากเมืองแบบเต็มๆเด้ รอชมเชียร์แชร์และคอมเมนต์ทุกครั้งที่รับชมเพลงขอให้เพลงพ่อกรรชัยดังๆปังๆติดหนึ่งมาแรงครับ FC พลังเงียบชลบุรีนี่ครับ จิสู่ FC พลังเงียบแต่ว่ายังก็ได้ของว่า ทำไมเพลงนี้ต้องดัง ต้องปัง 1. กรรชัยมีคุณสมบัติการเป็นศิลปินระดับ ดีมากที่รอวันเวลาโอกาส ในการผงาดอยู่แล้ว 2. บทเพลงจากปลายปากกาของตันอรรถพลเพลงนี้นับว่าเข้าท่าทีเดียว 3. ในด้านการตลาดถือว่าดีถึงดีมาก การได้อุ้งอิงกับครอบครัวเทใจเทคิวให้ขนาดนี้ ในเชิงการตลาดและประชาสัมพันธ์ถือว่าได้มากกว่าได้ 4ด้วยพลังอุ๋งอิ๋ง ที่นาทีนี้แรงยิ่งกว่าทอร์นาโด สามารถพัดพากระแสให้เกิดปรากฏการณ์ดังปังได้ไม่ยาก โดยเฉพาะพ่อฮักของอีหลา พายุยอดวิวพร้อมถล่มทุกพื้นที่สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม